พอจังหวะที่เราได้ใบชุดแรก มันมีกิ่งให้ตัดไหมก็ไม่มี มีแขนงข้างนอกให้ตัดไหมก็ไม่มี อันนี้เป็นเหตุผลที่ต้องไว้แขนง
คนไอ้ตรงที่แขนงออกมา
โคนแขนงใช่
ที่มันใหญ่ใช่ไหมครับ
มันโต
อ๋อมันโต
มันมีการสะสมอาหาร
ครับ
แล้วในอนาคตมันจะส่งผลให้ดอกเนี่ยสมบูรณ์ ได้แค่นี้แล้วซอยเลยถามว่าตรงนี้โตไหมไม่โตนะครับ
อืมครับ
ไม่โตเลย แล้วสุดท้ายมันก็เกิดแขนงชุดใหม่ออกมากลายเป็นแขนงฝอยการ hard pruning นะครับแต่งค่อนข้างหนักหน่อยเดี๋ยวเดินไปดูกันชุดใบของเขาจะได้ช้ากว่าเราเพราะฉะนั้นการพัฒนาการชุดใบของเขาจะช้ากว่าเราไป1 เดือน ในเรื่องการทำสวนนะถ้าเกิดเรามีตังค์นะทำได้ทุกอย่าง ใส่เข้าไปนะก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะ save ต้นทุนหรือว่าจะทำอะไรที่มัน soft ลงมาเราก็มองจุดที่จำเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเล็กครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผมเล็กครับ
ผมสั้นครับ อีกแล้ว
มาเจอกันอีกละ
<laughs> กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของผู้กองสหรัฐนะครับคราวที่แล้วและคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้นำเสนอนะครับในเรื่องของการทำสวนเนาะนะครับหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นทางผมเองในเรื่องของการทำแบ่งเปอร์เซ็นต์กันแต่รอบนี้เนี่ยนะครับจะ คุยอีกแบบหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการทำสวนต้นสาวแบบเนี้ยนะครับ เรามีการจัดการ แบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กี้ที่ดูแลอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนของน้องเล็กนะครับก็ได้เข้ามาจากการร่วมในเรื่องของการ เก็บแขนงแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหม
เออ อาจารย์ครับผมก็สงสัยเหมือนกัน ที่ผมเห็นเนี่ยแต่ละสวนเนี่ยทำไมเก็บแขนงออกหมดก่อนหน้านี้แล้วทำไมสวนของเราเนี่ยทำไมเหลือแขนงไว้อ่ะ
ครับ
เป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรถึง
อันนี้
จะทิ้งไว้
แน่นอนเรื่องของเรื่องนี่คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ พอเวลาเขาแต่งต้นหลังจากตัดลูกแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเก็บแขนงต่อมิอะไรเนี่ยให้สะอาดนะครับเหตุผลเดียวก็คือเป็นแหล่งสะสมโรคและแมลงนะครับแต่เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่ง อยากจะให้รู้ตรงนี้คือว่าการแต่งต้นข้างนอกหรือว่าแต่งกิ่งใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นการชักนำให้เกิดใบชุดแรก นะ
อืมครับ
ชักนำให้เกิดใบชุดแรก
ครับ
ทีนี้ พอจังหวะที่เราได้ใบชุดแรก มันมีกิ่งให้ตัดไหมก็ไม่มี มีแขนงข้างนอกให้ตัดไหมก็ไม่มี อันนี้เป็นเหตุผลที่ต้องไว้แขนงอันดับแรกกันนะ
ครับ
ข้อแรกนะเหตุผลที่ไว้แขนงเพื่อที่จะเก็บแขนงตรงนี้แล้วไปชักนำให้เกิดตายอดต่อไป
แล้วสวนอื่นนะครับที่เขาแต่งก่อนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับกับสวนเราที่แต่งทีหลัง
นี่ อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะแอบไปดูนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูคือเรื่องอ่ะผมเคยทำมาแล้วนะครับทำมาแล้วทำแบบเนี้ย สะอาดทุกอย่าง แขนงในก็สะอาด แขนงนอก ก็มีการตัดแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นอย่างนี้น้องเล็ก
ครับ
เวลาเราจะทำใบชุดที่2เนี่ย เราไม่มีตัวกระตุ้น
อืม
ปัญหามันเกิดขึ้น มันได้ ยอดชุด2มันได้ยาก มันเลยกลายมาเป็นเทคนิคแต่ไอ้เทคนิคที่ทำเนี่ยมันมีข้อดีอย่างนี้น้องเล็ก
ครับ
ข้อดีอีกแบบหนึ่งข้อดีชุดแรกบอกไปแล้วในเรื่องการกระตุ้น
ครับ
ข้อดีชุดที่2ใบข้างในเนี่ย ในช่วงนี้มันก็เกิดการสะสมอาหารได้นะครับแล้วทำให้ ขั้ว เขาเรียกว่าโคน
คนไอ้ตรงที่แขนงออกมา
แขนงใช่
ที่มันใหญ่ใช่ไหมครับ
มันโต
อ๋อมันโต
มันมีการสะสมอาหาร
ครับ
แล้วในอนาคตมันจะส่งผลให้ดอกเนี่ยสมบูรณ์ด้วย นะ
โอเค
เดี๋ยวตามมาดูนะฮะตามมาดูได้กันนะ
อ่า อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ แล้วทำไมแต่งแล้วทำไมไม่เอาออกจากโคนนะเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย แล้วส่วนอื่นทำไมเกลี้ยงไปหมดเลยครับแล้วทำไมเก็บเอาหมดล่ะ
อันนี้เดี๋ยวมาตอบกัน
โอเค
เดี๋ยวมาดูกัน ผู้กองเนี่ยเขากล้องใช่ไหม
เอาพอแล้วพอแล้ว
โอ้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับ
เครียดนอนไม่หลับทุเรียนป่วย
น่ะ
เนี่ยดูโอ้ย
เป็นเรื่องธรรมดามันก็มีบ้างแหละแหม
แต่ถามคนอื่นว่าทำทุเรียนไม่ป่วยคือเป็นเรื่องผิดปกติ
โอ้
<laughs>
คนทำนี่สบายใจเลย
ก็ว่าทุเรียน
ต้องป่วยต้องป่วยมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
อ๋อต้องป่วย อย่าไปเครียด
ขออนุญาตขออนุญาต
โอ้ไม่ต้องฮะแค่
จะบ่นทั้งทีก็เหน็บทั้งนิดนึง
<laughs> ถือก็ได้
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้
อ๋อไม่ต้องอ่ะครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรมากนะฮะของผู้กองเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาทุกวันมาดูว่า ในช่วงนี้กระบวนการทำงานเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีคำถามหลายๆอย่างเกิดขึ้นที่ตัวแกนี่แหละว่าเขาทำแบบนั้นทำไมเราทำแบบนี้ นะแกก็ถามไปเรื่อยแล้วก็มีคำตอบให้
แล้วยังตอบไม่ได้ใช่ไหมเธอว่าเรา ตัดแขนงและกิ่งลงแล้วไม่หาเอาออกอ่ะ
เนี่ยธรรมดาแกเป็นคนสะอาดมากเลยนะ
แต่คนอื่น คนอื่นเขาออกเนี่ยสวนเขมรที่เห็นผมทำเขาออกเกลี้ยงแล้ว
นี่แกก็เก็บออกนะโดยธรรมดาก็สั่งให้เก็บออก
ผม
คือเหตุผลมันเป็นอย่างนี้ การที่เราจะได้ใบนอกจากกระตุ้นด้วยการเก็บแขนงข้างในแล้วนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเรียกราก ใบของมันเนี่ยที่ดูดธาตุอาหารอะไรเข้าไปเนี่ย NPK อะไรต่อมีอะไรเข้าไปพอตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยเราเอามากองสุ่มข้างนอกภายในระยะเวลา 2-3 เดือนนะครับ2 เดือนอะให้เต็มๆนะครับมันก็เกิดการผุพังย่อยสลาย ตัวมันเองก็ดูดอะไรก็ปล่อยเท่านั้นนะครับแล้วตัวมันเอง ก็มาเป็นตัวบังแสงแดด บังแสงแดดไม่ให้รากโดนแสงแดด แล้วค่า pH ค่าอะไรของตัวมันเองเนี่ยก็จะแมทช์กันพอดีนะครับในเรื่องของราก มันก็ไม่อายตัวมันเองด้วยนะครับถามว่ารากมันมากินใบไหมถามน้องเล็กรากมันกินใบปะ
รากไม่ได้กินใบครับ
แล้วมันกินอะไร
มันกินไอ้ที่ย่อยสลายจากใบ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ มันต้องให้จุลินทรีย์ย่อยสลายก่อนแล้วถึงจะได้กินนะครับมันเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีตัวเนี้ยผมถึงอยากให้เอาไว้รอบโคนต้นเพื่อเรียกรากชุดสุดท้ายนะครับเรียกรากฝอยชุดสุดท้ายที่จะได้ใบครั้งต่อไปนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเนี่ยแต่งแล้ว ใช่ไหม
มันไม่มีข้อเสียใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีข้อเสียตรงนี้ไม่มีข้อเสียเลย
ที่เอา มีแต่ข้อดี
มีแต่ข้อดี
ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะถามว่าเอ้ยมันจะกินใบของมันได้หรือเปล่าเนี่ย
มันจะกินยังไง
มันกินไม่ได้ครับใส่ขี้วัวขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่มันก็กินไม่ได้อยู่ดีนะครับใส่ปุ๋ยลงไปมันก็ไม่ได้กินปุ๋ยแต่มันแลกเปลี่ยนประจุกัน มันผ่านการย่อยสลายของจุลินทรีย์ แล้วก็ ดูดซับเข้าไปอันนี้สำคัญ มาดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้เลยที่เราเก็บแขนงเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับ
คุยรากฝอยขึ้นไหมฮะ
ยังไม่ขึ้นนะโธ่ เพิ่งเอาลง
เออ
เนี่ยเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ เอาแขนงนะครับมาไว้ชายนะฮะ คุมหน้าดินเอาไว้นะครับ ไม่เกิน2 เดือนก็ย่อยสลายแล้วนะครับเดี๋ยวจุลินทรีย์มันก็ทำงานของมันเองแล้วไส้ดงไส้เดือนเนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามา พรวนดินไปในตัวนะ
ร้านเขาบอกเอาน้ำชุดน้ำหมักมาให้ทางน้ำอ่ะเขาบอกมันจะย่อยสลายเร็วมันจริงไหมอาจารย์
มันก็ ถามว่าไอ
น้ำหมัก
ชุดน้ำหมักเนี่ยมันต้องเกิดการ
อ่า
ferment มันจะดีหนึ่งปุ๋ยหมักที่เป็นกอง
อ่า แล้วเขาบอกว่าจะเป็นปุ๋ยทางน้ำให้ใส่น้ำตาลหรือใส่กระทิงแดงอะไรไปด้วย
มันก็ได้ครับเป็นตัวเร่งนะครับ
อ่า เออ เขาบอกมันจะมาย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุอะไรพวกเนี้ย
แล้ว ใช่ ได้มันเป็นตัวเร่งแต่เปลืองทุนผมอะ
อ่า เออ
ครับเอาแค่นี้พอ
อ๋อ
ครับผมใช้แรงงานของจุลินทรีย์
อืม
<laughs> อันนี้ดีที่สุดประหยัด save นะฮะแล้วก็สุดยอดละ
สวนที่อยู่เมื่อเช้า ให้น้ำหมักไปกับน้ำอ่ะ
ได้
หมดอ่ะ อืม
ในเรื่องการทำสวนนะถ้าเกิดเรามีตังค์นะทำได้ทุกอย่าง ใส่เข้าไปนะก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะ save ต้นทุนหรือว่าจะทำอะไรที่มัน soft ลงมาเราก็มองจุดที่จำเป็นเราก็ให้ธรรมชาติบำบัดไปด้วยจุลินทรีย์ต้องทำงานเต็มที่ไส้เดือนก็ต้องทำงานได้นะเราก็แค่ปกไม่ให้โดนแสงแล้วไส้เดือนจะขึ้นมาทำงานให้เรานะเป็น โอ้โหเป็นเทศบาลที่ย่อยสลายแล้วก็ย่อยสลายฟอสฟอรัสเป็นอย่างดีเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอยากจะให้ดูนี่
เดี๋ยวอาจารย์ครับผมก็มีคำถามเหมือนกัน สวนข้างๆเนี่ยทำไมแต่งแล้วสวนของเราเนี่ยทำไมไม่แต่งเลยครับ
สวนด้านข้างเนี่ยเขา ทำสวนที่สะอาดมากต้องมองว่างี้นะผู้กอง แล้วในเรื่องการตัดแต่งเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบกึ่ง hard pruning ก็คือแต่งค่อนข้างจะหนักเพื่อให้ต้นมันโปร่งนะฮะเพราะ ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็มีความเชื่อ องค์ความเชื่อเหมือนกันก็คือว่า การทำให้ต้นโปร่งเนี่ย หลีกเลี่ยงในเรื่องของการเกิดโรค
เขา
หลีกเลี่ยงในเรื่องของแมลง
ให้ได้รับแสงเยอะๆปัจจัยเขา
ใช่ แล้วก็ได้รับแสงเยอะๆนะครับโรคแมลงก็จะไม่ค่อยมีนะครับแต่อย่างนี้ ถ้าเป็นโดยส่วนตัวผมนะในเรื่องของการทำสวนมาถ้าเป็นต้นที่ระดับ 7-8 ปีนะครับ 7-8 ปี ก็ต้องมีการแต่งแบบนั้นนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ ของผู้กองเนี่ยมันเป็นต้นสาวนะครับ5 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังของใบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราต้องการฐานใบชุดเนี้ยนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ สิ่งที่สังเกตเห็น วิธีการของเราทำแบบเนี้ย ชุดใบเราเต็ม นะครับกับการ hard pruning นะครับแต่งค่อนข้างหนักหน่อยเดี๋ยวเดินไปดูกันชุดใบของเขาจะได้ช้ากว่าเราเพราะฉะนั้นการพัฒนาการชุดใบของเขาจะช้ากว่าเราไป1 เดือน
ถือว่าเราไม่แต่งเนี่ยถือว่าได้เปรียบใช่ไหมครับ
ได้เปรียบ
ในจังหวะเนี้ย
จังหวะนี้เราได้เปรียบแน่นอน
อ๋อครับครับ
นะแต่ถ้าไปมองในเรื่อง เอ้ยโรคมันจะเยอะไหม
อ่าฮะ
แมงมันจะเยอะไหมนะครับ ทุกสวนเหมือนกันหมดชั่วโมงนี้มีการพ่นยาแมลงมีการพ่นยาโรคล้างต้นนะครับ อะไรต่อมีอะไรต้องใส่อยู่แล้วนะครับมีค่าเท่ากัน
ถ้าพ่นตามรอบแมลงมาทันก็เสีย
เหมือนกันเหมือนกันนะครับ
อยู่ดี อ่ะ ยิ่งสมมติว่าถ้าแบบ hard pruning อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยพอมันแตกออกใบใหม่ออกมาเนี่ย หนึ่งเพี้ยละ สองโรคละสามอาหารละไม่พอเราต้องเติมเยอะใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ต้องเติมให้บ่อย
อ๋อ
ต้องเติมให้บ่อยยิ่งถ้าเกิด hard pruning เสร็จปุ๊บเนี่ยจะสูญเสียพลังงานสังเกตดูใบชุดใหม่ออกมาถ้าพลังงาน โดยเฉพาะจุลธาตุถ้าเติมไม่ทันเสร็จปุ๊บใบมันจะเหลืองและเล็ก อันนี้สำคัญนะแต่ของเราไม่มี ใบ เล็กก็ไม่มีนะครับใบก็จะโตโหใบสุดท้ายยังโตเลยเห็นปะ
อืมครับแสดงว่าที่แต่งเนี่ยต้องใช้ทุนเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันแตกยอดมาใหม่เยอะมาก
นะฮะ ใช่
ยิ่งกว่าเราใช่ไหมครับ
ใช่แต่เราใช้ เก็บแขนงข้างในกระตุ้นเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผล2ทาง1กระตุ้นยอด2โคนตา
ใหญ่
แขนงอะโคนตาข้างอะ โคตรใหญ่เลย แล้วจะส่งผลให้เรื่องของดอกสมบูรณ์ด้วยนะครับเมื่อกี้จะชี้ให้เห็นในเรื่องของโคนแขนงนะให้ดูเลยแล้วก็ไปดูแปลงด้านข้างแอบดูนิดนึงนะครับ มาดูนี่ฮะมาดูนี่ มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ <coughs> เห็นไหม คือพอเราไว้แขนง ให้มันมีการพัฒนาเต็มที่ใบตันใบแก่แล้วถึงเก็บเนี่ย โคนแขนงจะโตนะครับแล้วขึ้นเป็นตุ่มคล้ายๆกับ หนังคางคกนะครับตรงนี้จะเกิดการสะสมอาหาร แล้วพอเราเก็บแขนงเสร็จปุ๊บตรงนี้จะบวม นะฮะ แล้วก็เกิดแขนงรอบต่อไปแล้วก็จะตุ่มตาเวลาเราทำเปิดตาดอก ดอกจะสมบูรณ์มากๆนะ ดูฮะแต่ละแขนง นะฮะ สมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบร้อนที่จะไปเก็บโอ้โหขยันมากเลยพอแขนงออกมาก็ซอยแขนงออกมาก็ซอยไม่ทันพัฒนาอย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆตรงนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะ ได้แค่นี้แล้วซอยเลยถามว่าตรงนี้โตไหมไม่โตนะครับ
อืมครับ
ไม่โตเลย แล้วสุดท้ายมันก็เกิดแขนงชุดใหม่ออกมากลายเป็นแขนงฝอย
อืม
แขนงเข็มอะนะ อันนี้สำคัญ
อย่างตรงนั้นฮะ
ใช่อ่ะอย่างเงี้ย
อย่างใหญ่เลยนะครับ
อย่าง <coughs> เงี้ยใหญ่มากเห็นไหม นะ เห็นไหมฮะ เท่าหัวแม่มือผมแหละ ให้ดูคร่าวๆนะ ถามว่ามีปัญหาเรื่องโรคแมลงไหมที่ทำมาก็ไม่มีแมลงเราก็พ่นยามันพ่นยาทุกส่วนแหละ ถ้าไม่พ่นเนี่ยโดนนะครับ แอบมาดูนิดนึง แอบมาดูส่วนด้านข้าง เจ้าของเขาไม่อยู่กลับแล้ว
นอนนี่
อ๋อ
นอนนี่
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ลุกล้ำเข้าไป อยู่ฝั่งนี้ แอบดู ครับเนี่ยช่างกล้องมาดูเลยฮะ อยู่ใกล้กันคนละฝั่ง ถามตากล้องนะว่าสวยไหมครับ
สวย
เห็นไหม แล้วเมื่อกี้สวยปะ
เขาเจ้าลักษณะเนี้ยเหมือนกับเขาจะรับแสงได้เต็มที่อ่ะ
ใช่รับแสงได้เต็มที่
คือเขาโลกเขาว่าโลกจะไม่ค่อยรบกวนอะไรเงี้ย
โลกในเรื่องของแสงในเรื่องของความโปร่งจะได้ในเรื่องของเรื่องโลกเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะ
เนอะ
ทีนี้ ในการเปิดต้นเพื่อรับแสงเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นต้นโครงสร้างประเภทนี้ซึ่งใกล้เคียงของเรารุ่นเดียวกันนะใกล้เคียงของเรา ถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับถ้าเป็นสไตล์ผมไม่จำเป็นต้องเปิดมากสักขนาดนั้นนะเอาให้พอประมาณ ให้มีใบเลี้ย
อืม
งใบรอบต่อไปนะ
ถ้าเอาใบไม่ทันอาจารย์บอกว่ามันจะเล็กใช่ไหมครับใบ
ใช่ ใบชุด ที่มันจะเลี้ยงใบชุดต่อไปเนี่ยมันมีไม่มากพอใบชุดต่อไปก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ
อืม
รุ่นเดียวกันนะของเราได้ใบหนึ่งไปแล้วอันนี้เขากำลังทำใบชุดแรก
ไหนลองมาชี้ของเราครับ
อันนี้ของเรา
อันนี้ของเรานะครับ
นี่ต่างกันเลยต่างกันเลย
นี่ของเรา เราได้ใบชุดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลิบลับ
รอใบชุดสองนะครับ เราได้ใบชุดสองแล้วก็รอทำสารได้เลย นะแต่ของเขาก็ต้อง รอหนึ่งใบ เต็มแล้วก็อีกใบหนึ่ง สองใบ ครับ ความสวยงามก็คือความโปร่งนะครับในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องโรคและแมลงอันนี้โอเคนะครับแต่ของเรา เพิ่งมาเก็บให้โปร่ง นะครับเราได้ในส่วนของสะสมอาหารนะครับในแขนงนะครับ ส่วนโรคแมลง พ่นยาอยู่แล้วทุกสวน ไม่ต้องกังวล ครับหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ภายในประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันนะครับสิ่งที่เราจะได้รับนะครับ เรากระตุ้นข้างใน แล้วเรากระตุ้นด้วย ในส่วนของอาหารพวกจุลธาตุนะครับ สิ่งที่โชว์ชัดเจนเลยนะครับ ในเรื่องของยอดเห็นไหมฮะ นะครับในเรื่องของยอด นะครับ การพัฒนาการจะเร็วแล้วก็ดีมาก ครับมาถึงจุดนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า แต่ละสวนเนี่ย จะไหวตัวทันกับแมลง ไหมอันนี้สำคัญนะครับ ไอ้อย่างของผมเนี่ยนะครับ พ่นยา4 วัน 5 วัน นะฮะถ้าถามว่าทำไมพ่นถี่จังเอ้าก็ลองมาทำแล้วโดนแมลงก็ต้องถี่แต่ถ้าเกิดว่าของใครไม่มีแมลงนะครับดูแล้วเช็คดูแล้วแมลงมันน้อย ก็ถัดออกไปเป็น10 วันก็ยังได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนที่แมลงมันเยอะนะครับจะไป10 วันอย่างที่คุยเมื่อกี้นะครับ รอเอาอีกใบหนึ่ง ชัวร์นะฮะ
แล้วส่วนนี้ทำไมไม่เจอลายแดงเหมือนที่อื่นเลยนะช่วงนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหลายๆสวนก็มีลายแดงนะครับแต่ว่าสวนเนี้ย ไม่มีลายแดงนะครับเพราะว่าเราเช็คเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเสร็จปุ๊บเราก็เบื้องต้นเลยเราก็อยากจะใช้กรรมฐานง่ายสุดละนะครับแล้วก็เป็นยาที่ถูกที่สุดละนะครับมีทั้งประโยชน์ โทษมันก็น้อยนะครับแล้วก็ถูกด้วยนะ
แต่ช่วงนี้ต้องระวังพวกแมลงอะไรบ้าง
สิ่งสำคัญช่วงนี้นะครับสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าใบแรกเราได้แล้วแล้วใบต่อไปนี่เป็นใบที่สำคัญมากก็คือ เพี้ยจักจั่นฝอย นะครับแล้วแล้งแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟจะค่อนข้างจะดุนะแล้วก็ดื้อเร็วด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือพวกหนอนคืบนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอนะครับจะเจอประเภทที่ว่าหนึ่งต้นสาวจริงๆนะครับพ่นยารอบห่างๆนะครับอันนี้เจอแน่นอนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยทั้ง ผู้ใหญ่กี้นะครับแล้วก็ ทั้งน้องเล็กมาช่วยเป็นช่วงๆนะฮะ
เป็น กำลังเสริม
เป็นกำลังเสริม <laughs> ส่วนตัวยานะครับตัวยาเดี๋ยวหลายท่านเขาก็จะถามมานะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับผมจะใช้โอเมโทเอตนะครับบวกอะเซทามิพิด นะครับนะลองไปหากันดูนะครับแล้วสลับกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ฟิโนบุคาบนะครับ ชื่อการค้าผม จำไม่ได้ <laughs> ฟิโนบุคาบ
ลีโนบุคา
บวกกับตัว แลมด้านะครับ ใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ก็กลับไปใช้ตัวเดิมชุดเดิม นะสับไปสับมา จริงๆมันมีหลายตัวมากเลยนะครับแต่ผมพยายามจะจบตรงนี้นะครับไม่อยากจะใช้ตัวที่หนักกว่านี้ถ้ามันอยู่ก็พอแค่นี้แต่ถ้าเกิดมันไม่อยู่ค่อยหาตัวอื่นมาสลับนะครับแต่ท้ายที่สุดก็คือ ยาต้องสลับกันไปสลับกันมา2ครั้งแล้วเปลี่ยน2ครั้งแล้วเปลี่ยนผมใช้หลักการนี้นะครับ
แล้วพวกราสนิม copper ต้องพ่น
นี่สำคัญ ตรงนี้พ่น copper ไปแล้วนะครับเพราะใบมันผ่านช่วงเพฉลาดนะครับผ่านช่วงเพฉลาดไปแล้วลง copper ไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเราประสบปัญหาในเรื่องของราจุดสลายคือราสนิมนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จัดการมันได้เนี่ยก็คือตัว copper นะครับผมใช้ copper oxychloride นะครับ ตรงนี้ผมใช้3กิโลต่อน้ำ1,000 ลิตร นะเดี๋ยวจะมีหลายท่านถามว่า ใช้สูงขนาดนั้นมีปัญหาไหมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่ใช้ก็คือผลออกมาดีมากนะครับพ่นทั้งข้างนอกข้างในนะครับ เอาให้ฉ่ำไปเลยนะ
อาจารย์ครับอย่างที่เราขี่รถมาเนี่ย
ครับ
ที่ผมเล็งเห็นว่าใบแรกที่เขา ออกมาเนี่ยเขาเป็นไม้กวาดหมดเลยเนี่ยมันสำคัญไหม
ครับ
ในรุ่นต่อไปเนี่ย
โอ้โห
ใบต่อสองต่อสามไปอ่ะ
อันนี้ถือว่า
บางคนเขาก็ปล่อยให้กินไปเลยอะไรเงี้ยธรรมชาติบำบัดหรือยังไงครับ
<laughs> ไอ้คำธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันใช้ก็คือใบมันดี
อ๋อ
<laughs> มันโอ้โห คิดไหม
<laughs> ก็เห็นอาจารย์พูดไง
<laughs> คิดไหมอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษเลย <laughs> คือเรื่องใบนี้มันโคตรสำคัญเลยใบเนี่ยมันจะเลี้ยงชุดต่อชุดใบต่อใบถ้าสมมุตินะ
อ๋อ
สมมุติว่า <clears throat> ใบชุดเนี้ยที่มันออกมา แล้วมันเสียสมมุตินะ ผมสมมุติว่าใบชุดเนี้ยที่มันออกมาแล้วมันเสีย แล้วมันจะสร้างใบชุดใหม่ออกมาใบชุดใหม่เนี่ยจะเล็กลงเพราะว่าใบชุดเนี้ย มันต้องปรุงอาหารมาเลี้ยงใบชุดนี้แล้วไม่มีใบชุดเนี้ยมาปรุงอาหารเลี้ยงใบชุดนี้จะเล็กมาก นะครับเล็กลงเรื่อยๆ
ที่ผมเห็นว่ามันออกขึ้นมาเอ้ยมันแตกมาเนี่ยมันก็เหลืองนะ มันเป็นเพราะอะไรครับ
อันนั้นก็คือการขาดธาตุอาหาร
อ๋อ
นะครับขาดธาตุอาหาร
ครับ
ส่วนมากเนี่ย อันดับแรกเลยจะเห็นก็คือขาดสังกะสีก่อน นะ
อืม
แล้วมันจะ บางกิ่งบางโซนเขาก็จะขาดเหล็ก บางกิ่งบางโซนก็จะขาดแมกนีเซียม แต่มันจะมาคู่กันนะ3ตัว <laughs> แพ็คพ่วงมาเล็กเหลือง ลอน
อืมแกน
แกน <laughs> มาพร้อมกันนะฮะเพราะนั้นอยู่ในจุลธาตุทั้งหมดนะครับเพราะนั้น ทุเรียนเนี่ยเรื่องจุลธาตุเป็นตัวที่ สำคัญ
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ขาดไม่ได้เลย
อ๋อ มันเกินมีไหมครับอาจารย์
มันเกิน <laughs> เกินสำหรับพืชมันรับได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับแต่ถ้ามันเกินก็ส่วนมากมันจะมีปัญหาในเรื่องของตังในกระเป๋ามากกว่าแหละ
<laughs>
ครับผมสำหรับในเรื่องของการเก็บแขนงแต่งแขนงนะครับ ของเราไว้ทำไมแล้วก็เก็บแล้วต้องทำยังไงนะครับ โดยหลักการแล้วทำไมเราต้อง มาเก็บช่วงท้ายนะครับทำไมไม่เก็บก่อนได้บอกไปในต้นคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ทางเราสองคน
ครับ
นะครับ ทั้งน้องเล็กแล้วก็ผมนะครับท่านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ